ก็เป็นมื้อที่สองแล้วนะคะ พี่น้องสำหรับงัวอ่าสาวนะคะงัวสาวท้องแรกของเฮานะคะน้องเมษากะคลอดออกมาได้อ่าลูกเป็นตัวผู้นะคะพี่น้องเป็นน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ซูเปอร์แมนเก้าศูนย์แปดนะคะซูเปอร์แมนเก้าศูนย์แปดสีได้พ่อได้แม่แดงทั้งโตนะคะอ่าแดงกว่าแม่อยู่ค่ะพี่น้องแดงกว่าแม่อยู่เนาะก็เป็นมือที่สองเพิ่นกะยามมื้อเช้าเพิ่นก็เริ่มกินนมแม่นะคะพี่น้องเริ่มกินนมแม่แม่ก็เริ่มที่จะฮู้แล้วแหละแต่ว่าเฮาก็ยังต้องอ่าต้องผูกเพิ่นไว้อยู่นะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นน่ะมักอ่าบางทีเพิ่นก็อาการของงัวนะคะงัวเป็นงัวแม่สาวนะคะบางตัวก็จะดีดลูกนะคะพี่น้องดีดลูกขาเพิ่นเนี่ยจะดีดค่ะพี่น้องจะเคอบ่ให้ลูกกินนมนะคะการที่งัวบ่ให้ลูกกินนมนี่ก็มาจากหลายสาเหตุเนาะพี่น้องเนาะที่นี่มื้อนี้เฮาจะมาเว้าเรื่องว่าเฮาจะเฮ็ดวิธีใดที่อ่าจั่งจะให้ลูกงัวเฮาได้กินนมแม่นะคะได้เต็มอิ่มนะคะพี่น้องสำหรับงัวแม่ใหม่หรืองัวตัวใดที่ค่อนข้างที่จะดื้อนะคะพี่น้องดื้อแล้วก็บ่ให้อ่าบ่ให้ลูกกินนมนะคะวิธีการของเฮานะคะคืออาจจะบ่ได้บ่ได้ใช้เวลาโดนนะคะเพราะว่างัวบางตัวคือถ้าเพิ่นชินแล้วเพิ่นก็จะอ่าปกตินะคะพี่น้องวิธีการของเฮานะคะก็คือต้องผูกแม่เพิ่นไว้นะคะผูกเข้าเนาะพี่น้องเนาะผูกเข้าแม่เพิ่นไว้แล้วก็ด้านหลังนะคะเฮาก็จะผูกใส่ใส่หลักอ่าผูกขาเพิ่นนะคะสังเกตเบิ่งว่าเฮาจะให้งัวอ่าลูกงัวเนี่ยกินนมข้างใดนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาอ่าต้องให้เพิ่นกินอ่าทั้งหมดทั้งสี่นะคะทั้งสี่หัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าแม่นว่าจะให้เพิ่นกินฝั่งซ้ายกับผูกขาฝั่งซ้ายจะให้กินฝั่งขวากับผูกขาฝั่งขวาเพราะว่าเพิ่นจะได้ดีดบ่ได้เห็นไหมคะพี่น้องเนี่ยคือจังเฮาเลือกฝั่งทางนี่ทางที่ลูกเพิ่นดูอยู่นี่นะพี่น้องเฮาก็จะผูกฝั่งทางนี้นะคะผูกไว้เพื่อบ่ให้เพิ่นดีดลูกเพิ่นได้อ่าการผูกนี่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะพี่น้องโดยเฉพาะคนที่ไปผูกนั่นล่ะค่ะเพราะว่าถ้างัวมันเคยอ่าดีดขาแล้วเนี่ยอันตรายนะคะบางคนถึงขั้นสลบเลยนะคะพี่น้องอ่าเราต้องคอยระวังเบิ่งจังหวะแหน่นิดนึงก่อนที่จะเอาเชือกอ่าไปสอดใส่ขาเพิ่นนะคะที่สำคัญเลยก็ตัวเฮาเองล่ะค่ะต้องอ่าป้องกันตัวเฮานำนะคะพี่น้อง กะพออ่าผูกได้แล้วเราก็ผูกแบบทบมวยไว้นะคะพี่น้องการผูกทบมวยก็คือผูกเพื่อที่จะดึงส้นเชือกได้นะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าถ้าเพิ่นทกแห้งแล้วขาเพิ่นทกแล้วมันก็จะยิ่งมัดเข้าถ้าเราบ่อ่าผูกทบไว้เนี่ยมันจะมันจะยากมันจะลำบากเราต้องใช้มีดใช้หยังมามาอ่าปาดเชือกอีกนะคะพอเวลาเราปาดนี่คือบางทีมันก็อาจจะช่วงเวลาที่งัวขาขาทกนะคะมันก็อาจจะไปโดนในส่วนของขางัวได้อันนี้ก็ต้องอ่าระมัดระวังนิดนึงนะคะโดยเฉพาะก็คือความปลอดภัยทั้งงัวเฮาทั้งโตคนที่ไปอ่าเฮ็ดเองนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนี่ยเฮาจะผูกไว้แนวนี้ลูกเพิ่นก็จะสามารถอ่ากินนมแม่ได้นะคะกินนมแม่ได้ถ้าถ้าฝั่งใดคือจั่งงัวแม่นี่นะคะเป็นงัวแม่ใหม่เนาะเพิ่นก็จะยังบ่ทันได้ชินอยู่นะคะก็อาจจะมีในช่วงแรกๆนะคะที่เพิ่นอ่าทกขาบ่ให้ลูกดูดนมนะคะแต่ว่าพออ่าผ่านไปได้สองมื้อณมื้อนี้สองมื้อเราก็เริ่มที่จะปล่อยนะคะให้งัวให้ลูกงัวอ่าดูดนมแม่ได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะมีตรงอ่าฝั่งใดที่มันตึงๆนะคะพี่น้องมันก็จะคือจั่งคนเรานี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่ามันก็จะเจ็บเนาะมันก็จะมีขาทกขาถอนแหน่ทกออกแหน่นะคะพี่น้องแต่ว่าความพยายามของลูกเพิ่นก็มีนะคะก็บางทีเพิ่นก็ผ่อนนะคะผ่อนคลายบางทีเราก็ต้องซอยเพิ่นนะคะในส่วนของแม่นี่คือยังต้องณมื้อนี้ก็ยังต้องผูกนะคะผูกเพื่อที่จะบ่ให้เพิ่นไปเลียสะดือของลูกเพิ่นนะคะแล้วก็ให้เพิ่นยืนอยู่นิ่งให้ลูกเพิ่นได้กินนมนะคะได้เต็มอิ่มแต่ละรอบนะคะพี่น้องเราก็ยังต้องผูกในส่วนของอ่าแม่เพิ่นโยงไว้อยู่โยงไว้สิสูงแหน่เพราะว่าบ่ให้เพิ่นอ่าไปเลียสะดือในส่วนของลูกเพิ่นนะคะพี่น้องละบางบางช่วงบางตอนก็คือเราต้องอ่าผ่อนคลายเพิ่นแหน่นั่นก็คือเราต้องใช้แปรงเหมือนที่เหมือนที่ตอนเราเฮ็ดให้เพิ่นเชื่องนั่นล่ะค่ะพี่น้องอ่าใช้แปรงแล้วก็ถูๆให้เพิ่นแหน่นะคะ
อ่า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 
ถูให้เพิ่นเพื่อที่จะผ่อนคลายนะคะความเครียดของเพิ่นเพราะว่าถ้าถ้างัวเราเครียดนี่ก็มันก็มีผลต่อการสร้างน้ำนมนะคะสร้างน้ำนมให้ลูกนะคะเพราะว่างัวเราเพิ่นเครียดนะคะเราก็จะใช้วิธีการผ่อนคลายน่ะก็คือใช้แปรงนะคะพี่น้องใช้แปรงแล้วก็ลูบๆถูๆอันนี้ขอแนะนำนะคะงัวนี่ก็คือยังต้องผูกไว้นะคะในการถูของเรานะคะ
เอ้าเอ้าเอ้าสิแล่นล่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เราอยู่
สิแล่นล่ะ ฮะ
นอกคอกนะคะนอกบริเวณนอกคอกนะคะแล้วก็
สิแล่นล่ะบ่ ฮะ สิแล่นล่ะสมอ
อ่าใช้การยื่นมือไปนะคะยื่นมือไปก็ผูกซิ จ่อๆแน่เนาะพี่น้องเนาะผูกซี่จ่อๆแน่แล้วก็ยื่นมือไปลูบเอาแป้งนะคะลูบหัวเพิ่นลูบคอเพิ่นให้เพิ่นยืนนิ่งนะคะให้ลูกเพิ่นกินนมได้นำนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าเฮาก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงความปลอดภัยของ อ่าตัวผู้ ปฏิบัติงานเองก็ต้อง อ่ามีค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมานี่มันก็ลำบากนะคะพี่น้อง ถึงแม้ว่างัวบางตัวนี่จะจะเชื่องนะคะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้อง ระมัดระวังตัวเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นมือที่สองนะคะพี่น้องลูกเพิ่นก็แข็งแรงดีนะคะหาวด้องด้องเลยค่ะพี่น้องอยากแล่นแล้วบางช่วงบางตอนนี่ก็อาจจะ อ่าเป็นการถ่ายทำตั้งแต่เมื่อวานนะคะพี่น้องเพราะว่าอ่าแดดมันส่องนะคะมันย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะย้อนแสงในคอกเพิ่นย้อนแสงมันก็ ก็จะถ่ายได้บ่ บ่ชัดแน่นะคะ ก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เฮาถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานมาผสมกันนะคะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็คือมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะวิธีการ อ่าเฮ็ดให้ลูกงัวได้กินนมแม่นะคะงัวตัวใดที่อาจจะเป็นงัวแม่ใหม่นะคะ จังเช่นงัวของเฮานี่เป็นงัวแม่สาวนะคะลูกแรกนะคะเพิ่นก็บ่ทันได้ชินกับการที่จะ ให้นมลูกว่าซั่นซะค่ะพี่น้องแล้วก็เพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นงัวขี้ระแวงแน่นะคะมันก็เลย จะมีปัญหาตรงจุดนี้แน่นะคะวิธีการของเฮาก็คือ เฮาก็ใช้วิธีการมัดนะคะ มัดแม่งัวไว้มัดเข้านี่คือต้องมัดดีๆนี่นะคะพี่น้องเพิ่นก็จะมักนะคะ อ่าไปเพื่อลูกเพิ่นนะคะเวลา เฮาให้นมลูกเพิ่นเฮาก็ต้องมัดไว้นะคะพี่น้องมัด มัดโยงไว้ที่สูงแน่นะคะแล้วก็ อ่า ท้ายถ้ามือใดถ้าเห็นว่ามือใดที่เพิ่น บ่ให้ลูกกินนมเพิ่นขาทกนะคะเฮาก็มัดขาเพิ่นไว้นำแต่ว่าก็ต้องระวังนะคะคนเฮ็ดงานก็ต้องระวัง นะคะ เพราะว่าโอกาสที่เพิ่นจะทำร้ายเฮาก็มีนะคะมีค่อนข้างที่จะสูงเลยเนื่องจากว่างัวแม่แม่ใหม่นี่คือเพิ่นจะหวงลูกนะคะ เพิ่นก็ย้านอ่าเฮาไปทำร้ายลูกเพิ่นนะคะ
ถุงทอง
แล้วการผูกขาเพิ่นหลายๆมื้อหลายๆเทื่อก็คืออาจจะ อ่าเพิ่นก็จะบ่มักนะคะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแม่นี่ก็คือเป็นเป็นช่วงแรกนะคะพี่น้องที่เพิ่นบ่ทันได้ชินอยู่ แต่ว่าพอหลายมื้อนี่มื้อที่สองเราก็เริ่มที่จะอ่าผูกไว้แต่เครานะคะผูกโยงไว้แต่เครานะคะ ส่วนขาเราก็จะปล่อยให้เพิ่นเป็นอิสระแล้วนะคะพี่น้องเพิ่นก็เริ่มที่จะชินในการให้นมให้ลูกเพิ่นได้ไปกินนมได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราอยากมาบอกสำหรับมือใหม่อาจจะยังบ่ทันได้รู้นะคะพี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะแต่สิ่งสำคัญที่เราเน้นก็คืออ่างัวแม่ใหม่ก็จะหวงลูกแน่นะคะงัวบางตัวเราอาจจะคิดว่ามันมันเชื่องแต่ว่าก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ระมัดระวังที่สำคัญเลยก็คือให้ผูกผูกแม่ไว้ก่อนอันดับแรกนะคะ ผูกแม่ไว้ก่อนก่อนที่จะอ่าเข้าไปในคอกนะคะพี่น้องผูกไว้ดีๆเบิ่งเบิ่งนำนะคะว่าเชือกที่เราผูกนี่เราผูกผูกเพิ่นอ่าแบบวิธีใดเป็นตาหลุดง่ายบ่เพราะว่าถ้าเชือกหลุดก็เป็นอันตรายอีกเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเราต้องคอยระวังแหน่นิดนึงนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็พามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะวิธีการที่จะเฮ็ดให้อ่าลูกงัวได้กินนมแม่นะคะอย่างเต็มอิ่มนะคะช่วงอ่าที่แม่เพิ่นถกขาบ่ให้ลูกกินอาจจะด้วยที่นมเพิ่นตึงนะคะพี่น้องนมเพิ่นตึงเพิ่นก็อาจจะปวดนะคะหรือว่าเป็นงัวแม่ใหม่บ่ทันได้เคยมีลูกนะคะก็จะเป็นช่วงแรกๆนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาเว้าเรื่องอ่าพืชชนิดใดหรือว่าหญ้าชนิดใดที่ผิดสำแดงนะคะผิดสำแดงผิดกระบูนสำหรับงัวแม่ลูกอ่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วถ้าเห็นว่าเป็นคลิปดีๆมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮานะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ